ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map อ่า Dangerous Horse Riding นะครับ คือผมจะพาม้าไอ้ม้าตัวนี้ครับ อืม ไอ้ม้า โอ้โห ไอ้ม้า Roblox เนี่ย ม้าตัวเหลี่ยมเนี่ยครับ ผมจะพาไปขายต่างเมืองนะครับ แต่ว่าระหว่างทางผมต้องผ่านอุปสรรคมากมายไป โอเคนะครับ เชดโดเอ้มันบังคับยังไงวะ ผมก็เด็กฝึกงานนะครับ ไม่ไม่ใช่แบบอัศวินขี่ม้าขาวนะครับ ผมเป็นเด็กฝึกงานนะ โอ้โห ม้ามันเหลี่ยมจังวะ ทำไมม้ามันตัวเหลี่ยมจังวะ ผมก็จะพาไอ้ม้าตัวนี้ไปขายที่เมืองจีนนะครับ ผ่านอ่า ผ่านภูเขามากมายไปนะครับ เออ คือระหว่างทางนะผมห้ามตกเลยนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตาย โอเค ง่ายๆ เดี๋ยวผมตายจริง แล้ว ทำไมม้ามันเหลี่ยมอย่างวะ แล้วมันไม่มีตาด้วย หืม ช่างเถอะหัวผมยังเล็กเลย จะเอาอะไรกับม้าวะเฮ้ย ข้างล่างมีสะพานวะ มีอาวุธด้วย โอ้โห ผมอาจจะต้อง อ่า สู้กับโจรนะครับ ว่าอาจจะต้องสู้กับโจรระหว่างทางก็ได้นะครับ เป็นไปได้ มีทางเป็นไปได้นะครับ โอ้โห ตรงนี้ใครสร้างสะพานเนี่ยครับ สร้างได้โคตรห่วยแตกมาก เฮ้ย เอ้า อืม แม่งเป็นไรวะ มาชนม้าคนอื่นโดนยิงหัวแตกอะวะ คือยังไงครับ ทำไมคนอื่น เอ่อเขาพาม้าไปขายต่างเมืองยากกันจังอะมันมีอะไรระหว่างทางเนี่ย ผมก็ดูจาก นี่แล้วก็ไม่ยากอะไรนะ มันยากตรงไหนอะครับ อืม ได้ฝึกงานเอง มันยากตรงไหนวะ โอ้ย ไอ้ดี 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 ผมมาถึงยอดเขาละ ทำไมทางไปเมืองจีนมันยากจังวะ โอ้โห ลุงนี้ผมยังไงอะนั่งเรือสำเภาไปดีกว่า ผมไม่เดินเดินกับม้าละ นั่งเรือสำเภาไปดีกว่าครับ ผมว่า โอ้ยสวยขึ้นเยอะเลย ม้า ม้าเหลี่ยมเหมือนเดิม ภาพสวยขึ้น เอ้ย ระวัง ระวัง ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ทาง ทางเล่นลิ้นมาก เราต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าตก ถ้าตกไปเลยนี่ผม ผมเรียบร้อยนะครับ หาศพไม่เจอนะครับ ดูจาก โอ้โห ดูจากพื้นเลยครับ ไม่มีพื้นด้วยซ้ำ ลงมา ใจเย็นๆ ไอ้ดีนะมา เราจะไม่รีบร้อนนะครับ อืม เจดโด มอง มองข้างล่างเป็นดวงจันทร์ว่ะ โอ้โห นี่ผมอยู่เมืองจีนปะนี่ เมืองจีนเป็นแบบนี้เหรอ เอ้ยเอาว่ะ เมืองจีนอย่างได้อ่ะ <laughs> มองข้างล่างเป็นดวงจันทร์ละ แล้วผมจะโดนพัดตายปะนี่ ดูขอบขอบดีกว่า ผมจะเข้าทะเลทรายเอ้ย พายุนะครับ พายุมันมีอะไรวะ อืมพายุมันมีอะไรวะ ผมดูแล้วน่าจะขายได้ว่ะตัวนี้ สักกี่ร้อยดีวะ เอาสักสองร้อยวะ สองร้อยสองร้อยกีบ ไอ้สองร้อยกีบวะสองร้อยยีนเอ้ย สองร้อยหยวนปะ เออประเทศเมืองจีนเขาเป็นหยวนนะครับ ถูกปะ เออสกุลเงินเป็นหยวน หรือเป็นยีน เออหยวนนั่นแหละถูกแล้วคือยังไงครับผม มันมันบังวิสัยทัศน์หรือไงครับทำไมผมมันมีผลอะไรครับม้าผมก็ไม่ได้ กากขึ้นนะครับ ม้าผมมันไม่มีตายไปแล้ว ผมเร่งความเร็วเลย แล้วโอ้โหข้างหน้าใครแม่งใครแม่งสร้างวะใครแม่งถมดินวะฮัลโหล ถมได้โคตรแย่เลยอะ แล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แป๊บนึงนะ ผมว่าผมต้องเร่ง speed ว่ะ ดูสักทรงแล้วดูอย่างทรงแล้วผมน่าจะต้องทำแบบดอมทอริโต้ภาคเจ็ดนะครับ เกือบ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 จริงเกือบจริง พร้อมละ วิ่งกันสุดไปเลย แล้วหยุดที่บอ ฮัลโหลแล้วมันจะผ่านยังไงอะครับนี่ก็ ผมกลับมาหาลูกเมียผมได้ยังไงเนี่ย แล้วม้ายังเหมือนเดิมหรือว่าผมย้อนเวลาไปวะ เยโดย้อนเวลาวะผมย้อนเวลาวะเพื่อน เมื่อกี้ผมก็ยังไม่ตายจริงนะครับผมย้อนเวลากลับมามีพลังวิเศษนะครับ ไปดิ เซ็งว่ะ ไปขายม้าให้ได้ดิ ถ้าขายไม่ได้วันนี้ไม่ต้องลงบ้านนะ ผมอ้อมเขาได้ปะ แล้ว โอ้โอ้โหมันกด space ดา space bar ได้นะครับไม่ใช่ space ดาดิ space bar โอ้มันกดได้มันกดกระโดดได้ ถ้าไอ้ตรงเมื่อกี้อ่ะผมกระโดดไปอ่ะรอดแล้วอันนี้ผมอ่าชำนาญทางแล้วครับ ก็จะรู้เหลี่ยมรู้หลักเหมือนแล้วว่าตรงไหนอ่ะควรช้าควรเร็วอะครับ ไอตอนที่ผมมาเริ่มแรกๆอ่ะผมไม่รู้หลักไง ไม่เงยไม่น่าโม้เลย <laughs> ไม่น่าโม้เลยว่ะ โม้วันนี้เลยอะโม้ตายทันทีเลยอะ โอเคครับก็เมื่อกี้อะผมย้อนเวลามาอีกแล้ว ทุกคนก็เห็นนะครับผมมีพลังวิเศษในการย้อนเวลากลับมาได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเอาม้าไปขายเมืองจีนได้แน่นอนเลยครับ ผมรู้หลักรู้เหลี่ยมหมดแล้วไปทางไหนก็ หลับตาเดินยังได้อะครับ หลับตาหลับตาขี่ม้ายังได้นี่ตอนนี้ผมหลับตาเล่นอยู่ครับ โอ้โหผมมองไม่เห็นทางเลย แต่ว่ายังไงดีอะผมชำนาญทางแล้วมันมันอัตโนมือไปเองอะครับ ผมรู้ว่าตอนนี้ขึ้นเขาอยู่ครับ ตอนนี้ควรควรช้าครับ มันจะถึงตรงที่ผมเล่นละ โอเคครับ อันนี้อันนี้ผมลืมตาเล่นเลยนะ อันนี้เมื่อกี้อะผมปิดตาเล่นอยู่ เอาวะ เฮ้ยใกล้ถึงละผมเร่งทะยานละ อย่าลืมกด spacebar อู้ โอ้โหเอาวะอีกรอบ ฮูเอาวะ เฮ้ย อีอินเดียอินเดียนาโจนว่ะ ว่ะ เฮ้ยตรงนี้ต้องช้าหน่อยครับแบบนี้เออ อ๋อ ไปนะครับโอ้โหม้าหินยังเลี่ยมอ่ะม้ามันไม่เจ็บตีนได้ยังไงวะ มันไม่เจ็บเท้าเจ็บตีนได้ยังไงวะแม่งหลินยังแม่งหินยังเลี่ยมอ่ะ แม่งไม่ทิ่มตีนหรือไงวะ แม่งหินเป็นหนามเลยอ่ะ โอ้โหม้าผมก็ใส่เกือกเพชรนะครับ คุณมองไม่เห็นตอนนี้หรอกเฮ้ย โอ้โหรีเฟกวัยรุ่น เกือบไปแล้วจริงเมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะ ก็ต้องระวังทางนิดหน่อยนะครับทางมันเป็นไอ้พวกพันนี้ครับ ไม่ต้องระวังหน่อยละ ผมช้าๆดีกว่านะ ช้าๆดีกว่านะครับเผื่อเจอทางที่แม่งต้องให้กระโดดอ่าข้างหน้านั่น ผมต้องเร่ง speed โอ้โห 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 ผมว่าคนข้างในนี่น่าจะชำนาญทางพอตัวแล้วครับขี่แบบไม่กลัวเลยอะ ช้าๆดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ทางไง ถ้ารู้ก็ไปแล้วครับ เนี่ยม้าผมเสียหายเลยมันชนหินอะ มันชนหินเมื่อกี้อะม้าผมเจ็บนะ โอเคนะครับ ผมก็มาถึงตรงนี้แล้ว ผ่านไอเสาหินมาได้ละ ผม เฮ้ย เจอทางว่ะ ผมต้องกระโดด โอ้โห เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อีกทีว่ะ เฮ้ย แล้วแม่งใครสร้างทางวะ แม่งเขาตัดงบ งบประมาณแล้วไงวะฮัลโหล เขาตัดงบประมาณแล้วไง ทำไมทางมัน โอ้โห ได้ห่วยแตกขนาดนี้ โอ้โห ไอ้ไอ้คนมัน มันให้คนมาเดินทางจริงป่ะนี่ เฮ้ย โอ้โห ใกล้ถึงแล้วครับ นี่คือสะพานฮ่องกงนะครับ ถ้าผมข้ามไปได้นี่น่า น่าจะจบแล้วครับ ผมจะเอาม้าไปขายเมืองจีนได้แล้ว ได้สักสองร้อยหยวน เฮ้ย เอาวะ แม่งเฮ้ย สะพานเมืองจีน เอาดี ทำไมแบบนี้วะ อันนี้ สมมุตินะครับ ผมล้อเล่นนะครับ อืม ผมสมมุตินะ เฮ้ย แล้วนี่แม่งอะไรวะ มันคืออะไร โอ้โห สามชั้น ดูดิ โอ้โห ม้าผมมันโคตรแข็งแรงเลยว่ะ เขาต้องซื้อไปแน่นอนนะครับ ม้าผมมันกระโดดสามชั้นได้อะ โอ้ ดูดิ โอ้โห ขี้โม้ละ แม่งม้านี่มัน มัน มันป่วยอยู่จริงปะนี่ โอ้โห มันกระโดดสูงจังวะม้าเนี่ย คน คนขี่ยังงงอะ อะไรวะ เฮ้ย ผมจะเอาม้าไปขายเมืองจีนได้แล้ว แล้วผมต้องผ่านตรงนี้ไป อือหือ โอ้โห เสียราคานะแบบนี้ เสียราคาแน่นอน เฮ้ย นี่เมืองจีนเหรอ โอ้ย ที่เดิมวะ มันอยู่ที่ใหม่เปล่าวะ ก็ผมว่า ผมว่าเมืองจีนน่ะ เรื่องขี้โม้นะครับ ผมน่าจะหลอนยาไปเอง เอาเป็นว่าผมก็ต้องขี่ม้าไปต่อเองนะครับ แต่ว่าในเวลาคลิปนี้ผมก็จบคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ ทุกคนบาย ดีครับทุกคน